สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อันที่นี่มาเด้อมากินแกงส้ม แกงส้มปลานิลใส่ดอกกะหล่ำ นี่จ้ะเพื่อนๆฮ้อนๆอากาศหนาวๆอันเมื่อวานที่ขอโทษที่ได้ที่ยายแอดลงอันที่ยายมีไส้กรอกกับอันยำหูหมูหูหนูหัวหมูแม่นบ่ยำหัวหมู หูหมูพอยายแอดลงไปปุ๊บพอยายก็บ่ได้เบิ่งพอยายไปอ่านเบิ่งเขาบอกว่ายายแอดละเมิด ลิขสิทธิ์ โดนล็อก โอ้ ปฏิมีข้าวต้มน้ำเด้อข้าวต้ม ต้มมาจากเมืองไทย อัน เขาบอกติดลิขสิทธิ์อู้แอดยายแอดเฮ็ด YouTube มาเป็นปียายแอดก็ย้านบ่เคย เป็นจั่งซี้แหมเพื่อนๆเขาก็เขียนบอก วิดีโอนี่โดนบล็อก บล็อกบางพื้นที่ ติดลิขสิทธิ์เพิ่นว่า อีหยังน้อบัดนี้ก็เพื่อนๆก็ไปเบิ่งประมาณ12คนละเด้ยายขอโทษหลายๆเด้อเพื่อนๆที่ยำหูหมูยายก็เลยเอาไปเฮ็ดคลิปสั้น เพราะว่ายายลงบ่ได้พอยายอ่านแล้วมันก็เลย เขาบอกว่าติดลิขสิทธิ์ก็เลยบอกว่าเออบางใดก็ต้องลบออกยายก็ลบออกยายก็ใช้ภาพใหม่ไปนั่นนะเพื่อนๆยายก็ถามเพื่อนๆแหน่มันผิดอันใดเพราะหมู่นั่นยายก็ให้เพิ่นไอ้ พ่อใหญ่อัน ขอโทษเชียเด้อพ่อใหญ่อันให้พ่อใหญ่อัน ปิดโทรทัศน์แต่มันปิดบ่มิดแต่ก็เย็บพ่อใหญ่ก็ยายก็บ่ฮู้สาเหตุคือกันเนาะมื้อนี้ยายขอกินเด้อ เนี่ย น้ำอันนี้ แพงแหน่จักหน่อยเด้อเพื่อนๆ แอลกอฮอล์ชัดๆเลยเพื่อนๆนะ สีนี่ สิเป็นสีนี่ สีเมาเนี่ย เอาล่ะเพื่อนๆมากินกับยายเด้อ เพราะยายก็บ่ฮู้ บ่ปิด ยายก็บ่ฮู้คือกันว่าอัน ยายเฮ็ดอิหยังผิดทุกเที่ยยายก็กินนะไวน์ เนาะ ยายก็เลยกินแฮงแพงแฮงแอลกอฮอล์แฮงสูงเลยเพื่อนๆ เอาราคาถูกๆ เอาราคาถูกๆมันสิบ่ เดี๋ยวยายจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ยังคอยสิบ่อันบ่เมา ขอกินแค่นี้ก็พอจ้ะเนี่ย บ่เอาแก้วใหญ่ แต่มันไม่มีแอลกอฮอล์บ่คืออันคือสีน้ำส้ม มันถูกเนี่ยอันนี้มันแพงเนี่ยมันก็เลยมีแอลกอฮอล์ก็ยายก็ บ่ได้กินดิบเนาะ ก็ขอถามเพื่อนๆที่มีความรู้แหน่จักหน่อยแหมเพื่อนๆมันเป็นหยังคือติดลิขสิทธิ์ยายย้านบ่ซั่นย้านเขาอันบล็อก YouTube ยายแอดถิ้ม ยายก็ย้าน ก็เลยว่า เออ มันเป็นอิหยัง มันเป็นหยังที่เป็นจั่งซี้ แกงส้มจ้ะ พอดีพอดี กินซื่อๆ กำลังแซ่บ เว้าไปนำกินไปนำเนาะ เดี๋ยวข้าวมันสิเย็นจ้ะเพื่อนๆ อากาศมันเย็นจ้ะ ขนาดเปิดไฟอุ่นเลยนะ อากาศมันเย็นจ้ะเพื่อนๆ เลยต้องกินข้าวไปนำ เนี่ย มันสิเย็นละ เปรี้ยวๆ ส้มๆ กับขนมข้าวต้มหวาน นั่นล่ะ ยายสั้นเบิด ยายก็ขอโทษที่เพื่อนๆ เข้าไปเบิ่ง ยำหัวหมู ยำหูหนู หูหมู ยายก็บอกผิดเลย หูแหม หูหมูแหม เพื่อนๆ ก็สั่งเด็กน้อยมา ก็สิกินโชว์อย่างดี พอไปเปิดเบิ่งเขาบอกว่าติดลิขสิทธิ์ จักยายแอดไปติดลิขสิทธิ์อิหยัง คือสิทีวี ก็ซุเทื่อก็บ่มีอิหยังนะ ก็เลยแบบว่า ยายแอดเว้าอิหยังก็ขอโทษยูทูบหลายๆ เด้อ เพราะว่าเว้าอิหยังเพี้ยน คือสิบ่กล้าเว้าอิหยังอีก บางเทื่อก็บ่ได้เว้าอิหยังเนาะ ก็บ่ได้ละเมิดสิทธิ์อิหยัง ก็เลยว่า โอ้ย ก็ย้านเนาะ <laughs> เฮ็ดมามันโดนลบสอง ไอ้หนึ่งก็ลืมรหัส ก็เปลี่ยนอัน ขอโทษเสียแล้วพ่อใหญ่จ้ะ เปลี่ยนคนบ่สบายเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เพิ่นบ่ค่อยฮู้เรื่อง ถึงนั่งร่วมโต๊ะเพิ่นกับเพิ่นบ่ได้นะ เพิ่นนั่งร่วมโต๊ะกับเพิ่นบ่ได้ค่ะ จ้ะ ก็นั่นล่ะเพื่อนๆ ว่า ตกใจเลยเว้าลบออก คันยายเว้าอิหยังผิดไปแหน่ก็ขอโทษแหน่เด้อเพื่อนๆ เพราะว่ายายก็ปั๊มๆ เป๋อๆ บ่ ยายบ่ได้เมาเด้อ มาก็ยายก็บ่ได้เมา แต่ตรงนี้ อันนี้เท่านี้ก็เมาเด้อ เพราะยายคอบ่แข็ง ก็ราคาแพงหน่อย <laughs> ก็ส่ำ 500-600 บาทเฮาแหละเพื่อนๆ ก็เขาลดราคา ก็บ่เป็นหยังจ้ะ แกบ่ได้กินเทื่อเดียว ขวดหนึ่งก็ได้เป็น 2 อาทิตย์ กินเทื่อละน้อยเอา เพราะว่ากินหลายมันสิเมาอะ กินแล้วมันปวดขาปวดหัวเข่า พอดีสิสั่งยาแก้ปวดหัวเข่าเขานำค่ะ ยาตัวปั๊มๆเปื่อยๆเด้เพื่อนๆ ก็เฮ็ดเป็นจั่งใดก็ขอโทษแหน่เด้อ ของเพื่อนๆเป็นคือกันบ่อันนี้เฝ้าลบถิ่มเลยเด้ก็เลยไปเฮ็ดวิดีโอสั้นเอา อันคลิปกินไส้กรอกกับอัน กับหูหนู หูหนู หูหมู ออกหัวหนูอยู่เรื่อยเด้อยายแอดก็ได้ ผู้เฒ่าวัย60เนาะปั๊มๆเปื่อยๆก็นั่นล่ะเพื่อนๆมื้อนี้มาแซ่บแกงส้ม มีข้าวต้ม ข้าวต้มผัดแล้วก็ แกงส้มกับข้าวสวยเพื่อน กับมีหยังแก้ขัดน้อยๆ อยากกินผู้เดียวบ่ต้องเอาอัน ว่าอันนี้ก็ได้ดอกเนาะต้องรักษาตัวเฮาเนาะเพราะว่าเฮากินผู้เดียวบ่ได้กินกับพ่อใหญ่จ้ะ แยกอันนั้นกับเพิ่นตั้ง แยกกินกับเพิ่นตั้งเป็น2-3 ปีแล้วจ้ะ เพราะเพิ่นบ่สบาย เพราะเราต้องระวังเชื้อโรคเฮาไปข้างนอกมานำหมดเพิ่น เนี่ย ผักแกงส้มใส่ผักดอกกะหล่ำแซ่บ แม่บ่กล้าเว้าอิหยังเลยเด้อเพื่อนๆนะเว้าสิมีสาระเจ้าของไปเว้าล่วงเกินบ่ก็บ่ได้ล่วงเกินอิหยังนะ คือติดลิขสิทธิ์ บนโดนบล็อกเพิ่นว่า เพราะแต่แม้นมันโหลดเข้าไปมันก็โหลดเป็นสองมื้อ สองมื้อได้แค่โหลดพอได้เข้าไปเขาบอกว่าติดลิขสิทธิ์ อยากพยายามสิให้เพิ่นอันนั้นโทรศัพท์โทรทัศน์แหมเพิ่น ก็ยายบ่รู้ก็ยายเฮ็ดมาก็บ่เป็นอิหยัง ก็บ่ได้เป็นอิหยังนะเพื่อนๆมันคือติดลิขสิทธิ์ <laughs> ยายก็เลยแบบว่า งง งงแหมเพื่อนๆงง มันงง มีหยังก็ อันนี้เค็มกว่าตัวนั้นอีกเด้อเพื่อนๆ เค็มกว่า มาเด้อมากินกาแฟผู้ใดข้อท้องแดง หมู่เพิ่นข้อท้องแดงเพิ่นยกขวดเลย แต่ยายบ่คอทองแดงจ้ะ เดี๋ยวจะมานั่งพร่ำเพ้ออีกติดลิขสิทธิ์อีก ปลานิลตัวหนึ่งจ้ะกินมื้ออื่นก็บ่หมดจ้ะ เพิ่นว่า ขนาดยายแอดเว้าเป็นชั่วโมงก็บ่ติดลิขสิทธิ์ แต่อันคลิปนั้นก็ยายแอดก็งงก็ยายแอดก็เปิดมาฟังเจ้าของตั้งหลายเที่ยว มันผิดหม้องใดนะ ว่ามันผิดหม้องใดก็เลยเปิดมาฟังเจ้าของเบิ่ง แล้วทีนี้ก็ มื้อนี้มืดเร็วๆจ้ะเพื่อนๆยังบ่ทัน3 โมงเลย มืดละ ฝนมันตก ตกตอนเช้า What?
Hey?
No, not finish. I finish, I tell you, okay? ข้อยมาอยู่อังกฤษข้อยไปเบิ่งทีวีเด้อเพื่อนๆเบิ่งเป็นบางเที่ย ถ้าหนังม่วนเบิ่งอยู่ ข้อยเบิ่งโทรศัพท์ อืม ตัวเสือสองตัวสามตัวแล้ว ชอบสีแดง สีแดงกับสีขาว สีดำ สามสีชอบชอบเพื่อนๆ เป็นคนใจอ่อน เป็นคนใจโลเลจักหน่อยแม่นบ่ สีขาว สีดำ สีแดง เป็นคนบ่ค่อยใจเด็ด สงสารคนเร็ว ระวังดีๆ เพื่อนๆ ยายตกใจหมดเลย ที่บ่ได้เห็นคลิปยาย ที่ยายเฝ้าลบนะ ที่เพื่อนๆ เข้าไปเบิ่งน่ะ ก็คือติดลิขสิทธิ์ นอนหลับไปเลยค่ะ พ่อใหญ่มาแล้ว มาได้อาทิตย์หนึ่งละ อาบน้ำให้ เฮ็ดหยังให้ ก็แค่เพิ่นล้ม แค่เพิ่นล้มอัน เจ็บแขนซื่อๆ แหมเพื่อนๆ อาทิตย์แรก ก็ค่อย พอเขาบ่ฮู้เรื่องเนี่ย เริ่มอาทิตย์ที่สอง เริ่มสิเป็นหลายต่าง แกงส้มเด้อเพื่อนๆ แกงส้ม ใส่ดอกกะหล่ำ ใส่ดอกกะหล่ำ แกงส้มปลานิลจ้ะ ใส่ดอกกะหล่ำ กินผู้เดียวตัวหนึ่ง พ่อใหญ่บ่กินอาหารไทยอยู่จ้ะ ทอดแฮมกับไข่ดาวให้ มื้อเช้ากินคอร์นเฟลก กินขนมไปนิดๆ หน่อยๆ ก็อิ่ม ยายตกใจหมดเลยเพื่อนๆ ที่ว่าสิได้บล็อกยูทูบซะแล้ว เขาบอกว่าวิดีโอนี้บล็อก ติดลิขสิทธิ์ ก็เลยมื้อนี้ต้องให้พ่อใหญ่ปิดเสียงเงียบเลย ก็ขอโทษเด้อเพื่อนๆ ขอโทษอีหลีจ้ะ เวลาจักโมง ก็แยบ่พยายามสิบ่กดนู่นกดนี่เนาะ ถ้าแม่นยายเว้าเรื่องหวยบ่ อันข้อยให้คนเฮ็ดบ้าน ลูกบ่ได้อยู่เนาะ ลูกไปอยู่บ้านผัว บ้านข้อยบ่มีคนอยู่ ข้อยให้คนเฮ็ด เฮ็ดความสะอาดบ้านให้ แล้วมีคนไปลักเปิดน้ำ ข้อยเลยว่าให้เขาอุดรู บัดนี้เขาไปเห็นเลขอันตรงหมายเลขอันตรงที่หมุนแหม 196 เนาะ เขาก็เลยบอกให้ข้อยซื้อ เขาบอกว่ามันซื้ออยู่พี้บ่ได้ เป็นกับดวงเฮาบ่ถูกเนาะ ที่ว่าเพิ่นไปซื้อ ซื้อก็ซื้อบ่หลาย <laughs> 20 คูณ 20 คูณ 20 ก็ได้อยู่ 10,000 กว่าบาทเนาะ เป็นสามโตได้เพื่อนๆ ตรงเป๊ะเลยแหมเพื่อนๆ บ้านเฮา บ้านข้อยเลขที่ 17 ออกดุๆ เพื่อนๆ ก็เลยบอกว่าโชคดีเด้อ เบิ่งให้ดีๆ เด้อ มื้อใดไปเฮ็ดบ้าน ไปตัดหญ้าตัดหยังให้ ให้เขาตัดหญ้า เพราะว่าถ้ามันรกงูเงือมันสิไปอยู่แหมเพื่อนๆ ถึงสิบ่มีคนอยู่ได้ เฮาก็เฮ็ดให้มันแปน มันเก่ามันหยังเขาก็ เวลาเฮาไป เฮาก็ไปเฮ็ดใหม่ ไปทุบเฮ็ดใหม่เนาะเพื่อนๆ เนาะ มันบ่ยากอันไปทุบเฮ็ดใหม่ ยายบ่กินให้เมาหรอกจ้ะ แค่กินแค่มึนๆ เห็นบ่ เหลือน้อยเดียว อันสองขวดข้างล่างอยู่หั่นล่ะเพื่อนๆ ก็แม่นอยู่เมืองไทยก็ให้คนกินได้เนาะ ลูกค้าซื้อให้จ้ะ แต่ยายซื้อเอง ยายบ่กินจ้ะ เขาซื้อให้ ลูกค้ามานวดซื้อให้จ้ะ คนละขวดสองขวดมันก็หลาย มันก็เลยกลายเป็นว่า กินบ่หมด ยายสิเลือก เพราะว่าเพื่อพ่อใหญ่ เพิ่นอันนั้นข้อย เมาอยู่เลยเพิ่นว่า เขากินหลายเมาอยู่ ข้าวก็กินแค่นี้ล่ะ ต้องช้อนกลางช้อนบ่กลาง กินผู้เดียวเพื่อนๆ เอาไปหยังนะ อย่าดราม่านะ ข้อยก็โดน <laughs> สิ บ่จักเป็นหยังติดลิขสิทธิ์เฉยเลย จะบอกหยังผิด ก็เลยได้มาบอกพี่น้องคลิปนี้เนาะ ว่าอันคลิปกินนั้น หูหมูกับไส้กรอก ยำหูหมูกับไส้กรอก เขาติดลิขสิทธิ์ข้อย ก็กินหลายก็เมาจ้ะ มันรู้สึกแปลกๆขึ้นมาล่ะ พอละ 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 ยายแอ็ด เท่านั้น ความจริงยายแอ็ด พ่อใหญ่บ่ให้กิน จะให้ข้อยกินได้บ่เนาะ บางเทื่อมันคิดฮอดบ้าน คิดฮอดบ้านเด้อเพื่อนๆ บางเทื่อคิดฮอดลูกที่เขาบ่ฮู้จักหากิน กินโชว์จักอันนึง เดี๋ยวก็ไป กินแล้วก็ไป มันคือแซ่บอยู่ บ่คือข้าวต้มมาเลเซียเด้อ จักเขาเฮ็ดจั่งใด มีกล้วยมีหยังข้าวต้มผัดเฮา แซ่บ ก็เลยคลิปนี้ก็เลยมาได้มาบอกเพื่อนๆว่า คลิปยายแอ็ดสิกินหูหนู หูหมู กับไส้กรอก มันติดลิขสิทธิ์ แล้วก็ต้องลบออกจ้ะ ก็เลยได้ไปเฮ็ดคลิปสั้นไว้เนาะเพื่อนๆ โอ้ ตรงนี้เนาะ บ่เมาเด้อจ้ะ ยายแอ็ดกินหน่อยเดียว บ่เมาจ้ะ ถ้ากินหมด ถ้าสมมุติถ้ากินหมดขวดนี่นะ ก็คือสินอนหงายฮากใส่เจ้าของ <laughs> บุงเมีย เพราะว่ามันมีแอลกอฮอล์เยอะคือกัน ดมกลิ่นก็ฮู้เนาะ ถ้าคนเฮาได้ฮู้จักดื่มแอลกอฮอล์เนาะ ดมกลิ่น เห็นบ่ มันสิเรอ เห็นบ่เพื่อนๆ เพราะว่ามันมีแอลกอฮอล์ในโตเขาหลาย สำหรับคลิปนี้ก็บายบายเด้อเพื่อนๆ เพราะพ่อใหญ่ต้องการเบิ่งทีวีจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบาย